วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติชกกันในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเทียนอยู่นี้ก็คือเนลลี่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ คนนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่เนลลี่นะครับจากออสเตรเลีย กับฝ่ายน้ำเงินที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรด้าเพชรสยามมวยไทยอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรมาจาก ประเทศโมร็อกโกนะครับ วันนี้ออสเตรเลียกับโมร็อกโกเจอกันนะครับ อายุห่างกัน สิบ ปีเลยนะครับ เนลลี่ ยี่สิบเก้า เรด้า สิบเก้า ปีนะครับมาดูว่าเรด้า ชกมา เก้า ครั้งชนะ ห้า แพ้ สี่ นะครับ ประสบการณ์มวยต้องเป็นเนลลี่นะครับชกมา ยี่สิบ ครั้งชนะ ยี่สิบ ขออภัยนะชกมา ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบ แพ้ แปด ไม่มีเสมอนะครับ เขาเกมก็ต้องเป็นเนลลี่ ความสดก็เป็นเรด้านะครับ มาดูว่าความสดจะบดความเก่าได้หรือเปล่านะครับ เรด้าจาก โมร็อกโกนะครับ กำลังไหว้ครูกันอยู่นะครับ มาฝึกฝนมวยไทย อย่างช่ำชองลำมวย ได้ดีเหมือนกันแล้วครับสวยงามเหมือนกันแล้ว โดยเฉพาะเนลลี่นี้ ชกมา ยี่สิบแปด ครั้ง ประสบการณ์กระดูกมวยต้องดีกว่านะครับ ชก ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบ เลยนะครับ จากออสเตรเลียนะครับกำลังไหว้ครูอย่างสวยงามอยู่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมืดนะครับผิวเขาเป็นอย่างนี้เองนะครับ ผิวสีเขาออกดำนะครับมันเลยดู เหมือนมืดนะครับ แต่มาจากออสเตรเลียนะครับเนลลี่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยนะครับ มาฝึกซ้อมอยู่ที่สมุยนะครับ โอ้ลำมวยได้ สวยงามนะครับ ส่วนคนนี้ก็คือเรด้านะครับ เอาว่าคุณเสร็จแล้วก็กรรมการเรียกมามาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมก่อน เอาเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อน ก่อนที่จะลุยกันนะครับ กรรมการเรียกมาโยนะครับ เนลลี่มาแล้วพร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยดูยกที่หนึ่งกันเลย เนลลี่เดินเข้าหานะครับ อ้าวเรด้าเตะก่อนเลย เนลลี่ทีบ เนลลี่ทีบอีกครั้งหนึ่ง ได้เปรียบส่วนสูงนะครับเนลลี่ ดูหนากว่าเอาทีบทีบอีกครั้งหนึ่ง แต่น้ำหนักเท่ากันนะครับร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากัน เอาเรด้าเตะสูงโอ้หมายกันคอเลยเนลลี่บวกเข้าไปเอาเรด้ามัดแล้วก็เตะอืมเนลลี่ก็เตะคืนเหมือนกัน เนลลี่ทีบอืมเรด้าก็เตะอืมแลกเตะกันอยู่ตอนนี้เป็นฝ่ายเนลลี่เดินบุกไปเรื่อยนะครับเดินลุยทีไป เรด้าก็รอสวนอยู่เรด้ามันสองลำตัวเนลลี่มัดเราก็เตะด้ามเอา กอดคอไว้ หาจังหวะแทงเขากันอยู่ แทงเนลลี่ก็แทงเขาเรด้าก็แทงเอาแทงเขาไปแลกเขากันอยู่ฟันศอก เนลลี่แทงเขาแทงเขาโอ้เขา วงในดูจะออกเป็นทางเนลลี่นะครับตอนนี้แทงเขาได้ดีกว่า อ๋อยังกรรมการยังให้โอกาสแทงเขากันอยู่นะครับ ล็อกไปล็อกมาอ้าว อาจจะมาแทงเขากันอยู่ กรรมการยังปล่อยให้แทงเขากันอยู่เอา พยายามจะผลักออกมาอยู่ครับเนลล่าเอาผลักมาได้เตะเอาเล่นเล่นนี่ก็เตะขึ้นเหมือนกันเอาได้คนละแข้งอยู่ เนลลี่เดินบุกเข้าไป เอาเรด้าเตะเวิร์ด เนลลี่ว่าไงเนลลี่ยังบุกอยู่ เอาเรด้าทีไว้เนลลี่จับขาได้จับขาได้อืมศอกกับเรด้าศอกแต่เวิร์ด เรด้าเตะเวิร์ด อันเนลลี่หาจังหวะอยู่นะครับ เก๋าเจมกว่าพยายามจะขู่รุ่นน้องอยู่นะครับเดินบุกเอาเตะเวิร์ดเรด้า เนลลี่ขยับเข้าไป เรด้าก็เตะสกัดไว้แล้วก็วนลงไป ยังดูเชิงกันไปเรื่อยเอาเรด้าเตะเข้าไปเต็มๆเลย อันเนลลี่จะเอาคืนแล้ว เรด้าก็วนไปนะครับวนออกซ้ายออกขวาไปรอสวนเตะมาอีกครั้งหนึ่งเอาจับเขาได้เนลลี่ก็เตะขึ้น เอามัดสองเตะ ได้คนละแข้งกันอยู่ อย่างแรกเตะกันไปกันมา เอาเรด้ามัด มาแต่เวิร์ดอยู่ยังไม่เข้าเป้า เนลลี่พยายามจะเข้าไปใช้มันโอ้เนลลี่แทงเขาเข้าเต็ม เรด้าก็แทงขึ้นอ๋อต่างคนต่างแทงสอดมือกันอยู่ โอ้ เบี่ยงลงไปเลยโอ้หัวเสียบลงไปเลยเนลลี่ เอาลูกกำน้ำไหม เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ ก็ยังคู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ผ่านไปหนึ่งยก ทีมงานก็แจ้ทางมวยให้ไปนะครับระวังให้น้ำ เริ่มเห็นทรงมวยกันแล้วนะครับ ทีมงานก็ แจ้ทางมวยให้ ว่าตอนยกที่สองนะครับเนลลี่ออกมาแล้ว ทำการเช็ดนวมชุนายก่อน กรรมการ เตรียมความพร้อมมาอยู่ พร้อมแล้ว กรรมการสับมือเลยยูโรยกที่สองนะครับยังเป็นเนลลี่เข้าไปเนล่าเตะเวืดเนด้า เออเนลลี่ก็เตะขึ้นเรด้าก็พยายามใช้หมัดอยู่เตะเจาย่าง เนลลี่บุกอย่างเดิมอ่ะเตะเวืดเรด้าเนลลี่บุกเข้าไป เอาเตะเรด้าก็เตะสกัดอยู่เนลลี่ก็ หาจังหวะแทงเขาอ๋อแทงไม่ได้กรรมการแยกมายังเป็นเนลลี่เดินบุกเรื่อยๆอยู่นะครับเจาะย่างไปเนลลี่ เรด้าก็รอสวนอ๋อพยายามจะใช้หมัดเรด้าเตะวืดไป เรด้าจระเข้ฝนาง อ๋อ ปักหลักสู้กันมาทีบต่างคนต่างทีบ มาทุ่มมาเตะวืดอีกครั้งเรด้าโอ้เตะสูงหมายก้านคอเลยนะครับเป็นสัญญาณเตือนอยู่ ให้ เนลลี่ระวังก้านคอนะครับเตะจับขาได้อ๋อโอ้จับขาได้หมัดรัวเสหน้าเลยเรด้า เตะไปเนลลี่จับขาแต่โดนหมัดสวนเลย เนลลี่ขยับเข้ามา เรด้าก็ยึกอยู่ ยังยึกยึกใส่กันอยู่ เตะ แข้งซ้ายกับแข้งขวาอาทีบ เรด้าเตะเข้าไปเนลลี่ก็เตะขึ้น แหลกเตะกันอยู่ เนลลี่ขยับบุกเข้าไปเรด้าก็รอวนออกไปวนซ้ายขวารอสวนเตะเวืดเนลลี่ หาจังหวะกันอยู่นะครับ เตะโอ้เผลอแป๊บเดียวก้านคอเป็นสัญญาณเตือนมาตั้งแต่ต้นยกนะครับกรรมการนับเลยล่วงเลยนะครับโดนก้านคอเต็มๆกรรมการนับอยู่พยายามจะลุกลุกได้หรือเปล่าพยายามจะลุกอยู่ยังลุกขึ้นได้อยู่ กรรมการสั่งลุยอ้าวตอนนี้เรด้าเตะอ้าวหมายก้านคอแล้วตอนนี้จะประเด็นใช่ไหมมันเล่น เรด้ามันสองข้างหน้าเดนนี่ก็เตะสวนไว้อยู่อ้าวตอนนี้เป็นเรด้าบุกแล้วจอย่างเตะก้านคอมันถึงสองข้างหน้าอ้าว เรด้าลุยใหญ่แล้วเรด้าอ้าวเนลลี่เตะเวืด เรด้าว่าไงเรด้าบุกแล้วตอนนี้ อ้าวเรด้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าอ้าวเตะเวืด เนลลี่ก็เตะขึ้นตอนนี้เป็นฝ่ายเรด้าบุกนะครับ โอ้เตะก้านคอเต็มๆยังมึนอยู่นะครับเรด้าเอ้ยเนลลี่ เรด้าพยายามจะหาก้านคอให้เจอครับอ้าวเนลลี่หมัดสวนมาอยู่ เรด้าเล็งก้านคออยู่เรด้าหมัดเข้าลำตัวเนลลี่เตะสวนเลย เตะเจายัง ทีไว้เตะครั้งหนึ่งหมัดสองข้างหน้าหมัดสองข้างหน้าโอ้เนลลี่ล้มลงไปเลยลุกขึ้นมาไหม ยังยังปอแป้อยู่ครับเนลลี่ เรด้าซอเข้าไปเนลลี่ก็พยายามกอดคอแทงเขาโอ้เบี่ยงไว้เบี่ยงไว้กรรมการแยกมาเบี่ยงไปเบี่ยงมา เนลลี่เริ่มฟื้นแล้วตอนนี้เอาหมดยกที่สองโอ้ พลาดแป๊บเดียวนะครับ มาดูว่าโดนยังไงนะครับ กรรมการแยกมานี่เตะเวิร์ดก่อนเป็นสัญญาณเตือนจระเข้ฟาดหาง จับขาได้โดนเดล่าหมัดเข้าหน้าเลยนะครับ เนลลี่ก่อนจะพลาดท่านะครับ จับจับมา แลกเตะกันไปแลกเตะกันมา เดินเข้ามาจังหวะเผลอนะครับโดนป๊าบเดียว เล่นพับในโยเตะพับในเตะเปี้ยงตรงนี้เข้าก้านคอเลยนะครับโอ้ เป็นจังหวะที่ เนลลี่นึกว่าจะเตะลุ่มนะครับ อยู่ครั้งหนึ่งระวังท้องนะครับเป็นระวังท้องไม่ได้ยกบังหน้าเลยโอ้โหเตะเขาเต็มเต็มหน้าเลย โดนนับไปนะครับเนลลี่ ว่าตอนยกที่สามเมื่อคนนี้ชกกันห้ายกนะครับชกสามพักสามยกที่สามเอาเลน่าเตะ เอาเนลลี่เริ่มฟื้นแล้วเนลลี่หมัดหนึ่งสองเข้าไป เนลลี่เดินบุกอย่างเดิมเนลลี่เตะเลย เรด้าจับขาได้หมัดขึ้น เนลลี่เตะเลยตอนนี้ฟื้นมาแล้วเอาเรด้าก็เตะขึ้น เรด้าเตะอีกครั้งหนึ่ง เนลลี่เดินเข้าไป เรด้าซอกซอกเข้ามาเอากอดก็ได้แทงเขา เอากรรมการแยกมา เนลลี่ยับยับเอาเรด้าหมัดสองเตะจับขาได้เตะขึ้นเหมือนกันเนลลี่ เนลลี่บุกใหญ่แล้วตอนนี้จะเอาคืนนะครับ เตะเลย อ้าวเนลลี่พยายามจะลุกไล่เข้าไปเอา เนลลี่ เรด้าก็เตะเวือดเอาเนลลี่ถีบไว้ มันสองข้างหน้าเตะ ตอนนี้เรด้าเตะจะยังเวือดอยู่ เนลลี่บุกใหม่เนลลี่บุกใหม่เนลลี่ขยับเข้ามา เตะเข้าไปเต็มๆเลยโอ้เตะแต่ละครั้งนี่มาทั้ง สะโพกเลยนะครับเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เรด้าพยายามจะขึ้นอยู่โอ้เนลลี่เตะแล้วเสียหลักล้มไปไม่มีอะไร ลุกขึ้นมาไหมเอาเรด้าเดินบุกแล้วตอนนี้ เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันแล้วเรด้าหมัดคว่ำโดนเข่าของเนลลี่สวนมา เอาเนลลี่แทงเข่าอีกครั้งหนึ่ง เอาขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้กรรมการแยกมา เนลลี่มันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันเตะโอ้ เขาเตะเขาเต็มกันเรด้าเตะเวิร์ดเนลลี่มันสอง เนลลี่บุกอย่างเดิมนะครับตอนนี้เรด้าที่ไว้ อ่าเรด้าเตะเนลลี่มันสองขึ้น เรด้าเตะมาเนลลี่เตะขึ้นเอาแลกเตะกันไปแลกเตะกันมา อ้าวจะยิงบัตรโดนถีบไว้อยู่ เตะเข้าไปเต็มเลยเนลลี่ เรด้าก็เตะขึ้น โอ้ มันทั้งสองข้างหน้าเตะเวือดจนดิเอาเรด้าว่าไง เรด้าพยายามจะขึ้น เอาทีไว้ เรด้าแทงเขาแล้วศอกกลับแต่ยังไม่เข้าเป้ายังเบือดอยู่ ยึกยักใส่กันอยู่ยึกยักใส่กันอยู่เนลลี่หมัดฮุกเข้าไป ทีไว้เอาเรด้าเป็นฝ่ายเดินบ้างตอนนี้เรด้าอืมจะเข้ามาเตะโดนทีอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรด้าโอ้นี่ศอกสวนเลยเรด้าบุกใหญ่แล้วแต่เรด้าไล่เข้าไปปลายยกนำเป็นของเรด้าเรด้าเตะเวิร์ด เนลลี่ก็เตะขึ้นโอ้หมดยกที่สามนะครับ ดูเหมือนว่าเนลลี่จะเริ่มมีอาการฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ยกสามว่าตอนในยกที่สี่นะครับ ทำการเตรียมความพร้อมก่อนยกที่ เหลืออีกสองยกนะครับอะไรก็เกิดได้ของการสั่งลุยยกที่สี่เนลลี่ต้นยกมาเดินบุกเดินหมัดสองไปเตะไป เรด้ากับหมัดมาเตะมาเหมือนกันเอาแลกเตะแลกหมัดกันเรด้าเตะมาเนลลี่เตะขึ้นเอามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปโอ้ตอนนี้เนลลี่ลุยใหญ่แล้ว เนลลี่เล็งอยู่เนลลี่เล็งอยู่แทงเขาเข้าไปเต็มเลย เนลลี่ยับแล้วเรด้าหมัดสวนมาโอ้เรด้าศอกมาเหมือนกันอ่ะกอดคอล็อกไว้อยู่แทงเขา แทงเขาเนลลี่แทงเขาเข้าไป กดกดคอลงมากดคอลงมาหาจังหวะแทงเขาแทงเขาจะเข้าไปครั้งหนึ่ง อ่าเรด้าเตะสวนเลยผลักก็ได้ก็เตะสวนเนลลี่บุกแล้วตอนนี้ เรด้าเตะมา เนลลี่ศอกเข้าไปกดคอได้แทงเขาจะเข้าไป อ้าวแทงเขาจะเข้าไป กดคอไว้กดคอไว้เอากรรมการแยกออกมา ดูเหมือนทีมงานจะสั่งให้เนลลี่เดินแทงเขาแล้วตอนนี้เรด้าเตะมา เอาเนลลี่เดิน บุกแล้วเนลลี่เตะเลยไล่แล้วตอนนี้ เอาเรด้าต้องถอยวนแล้วเนลด้ามาสวนมาเอาโดนหมัดของเนลลี่ เป็นชุดเลยจับขาได้เตะว่าหมัดเข้าไปแทงโอ้โดนถีบไว้เยอะ เรด้าก็วนแล้วตอนนี้เตะมาหมัดมาเอาโดน ผลักล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลย ลุกขึ้นมาไหม เนลลี่บุกไปเนลลี่ทีบ เอากอดคอได้มาแทงเขายัดเข้าไปโอ้เข่าเขาเต็มเต็มแทงเขายัดเข้าไปครั้งหนึ่งโอ้เรด้าตอนนี้ โดนเข่าเขาเต็มเต็มสามดอกแล้วเวียงออกมา เนลลี่ทีบ เนลลี่บุกใหญ่แล้วตอนนี้เนลลี่ หาจังหวะเข้าไปแทงเขาอยู่ เนลลี่มันสองกันหน้าเอากอดคอได้แทงเขายัดเข้าไป กดคอลงมากดคอลงมาเวียงมาเอากรรมการแยกออกมา เรด้าเตะเนลลี่เตะโอ้แลกเตะกันเรด้ามันสองข้างหน้าเนลลี่ก็หมัดคืนเหมือนกัน เดินไล่เข้าไปเรด้านี่หมุนหมุนออกไปแล้วเตะสวนมาจะโดนหมัดสวนเข้าหน้าคืนเหมือนกัน เรด้าเตะเพื่อโดนหมัดของเนลลี่เนลลี่เตะโอ้ทั้งหมัดทั้งเตะอีกครั้งหนึ่ง จับขาได้ไม่มีอะไร เนลลี่ก็บุกอย่างเดิมเรด้าก็เตะสวนมาโยโอ้โดนหมัดของเนลลี่เนลลี่เตะเข้าไปเตะอีกครั้งหนึ่ง เรด้าตอนนี้ได้แต่วนแล้วก็ตอนนี้โดนหมัดเข้าลำตัวเลย เนลลี่เตะมาโดนเตะล่างโอ้ ล้มลงไปลุกขึ้นมากรรมการว่าอะไร ทีมเอาหมัดสวนมาเหมือนกันเรด้าเนลลี่แทงเขา เอาล็อกแขนไว้อยู่แต่เนลลี่ยังแทงเขาได้อยู่ หาจังหวะแทงเขาแทงเขายัดเข้าไป ศอกกลับโอ้ ศอกกลับล้มลงไปกรรมการว่าอะไรนะเสียหลักเป็นการเสียหลักด้วยเนลลี่โอ้เดินโดนเข้ามาโดนถีบเลยนะครับเนลลี่มันสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าเอ้ารวมหมัดใหญ่แล้วเนลลี่มันสองข้างหน้า มันสองข้างหน้า โอ้ นี่เรด้าตอนนี้รับอย่างเดียวแล้วตอนนี้โดนหมัดเป็นชุดเป็นชุดเลยกรรมการแยกมา อ่าหมดยกนะครับโอ้ปลายยกที่สี่นี้ โดนหมัดเป็นชุดเลยนะครับเรด้า เนลลี่ไล่ ถลุงเลย ว่าตอนยกสุดท้ายนะครับ ยกที่ห้ากรรมการจับมือทักทายกันก่อน กรรมการสั่งลุยเอาเรด้าเตะมาเนลลี่มันสองข้างหน้าอ้าวแลกหมัดกันเลย เนลลี่บุกเข้าไปเรด้าถีบไว้อ้าวบัดแล้วกันมาขวางหน้าไว้เนลลี่ขวางหน้าไว้อ้าวกรรมการแยกมาแทงเขาไม่ได้แยกมา เนลลี่ไล่เข้าไป อ้าวเตะมาโดนหมัดสวนเหมือนกันอ้าวเนลลี่มันสองข้างหน้า เนลลี่เตะเนลลี่มันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าแทงกันยัดเข้าไปแทงเขาโอ้แทงเขาเต็มเต็มหน้าเลยแทงเขายัดเข้าไปกดคอแทงเขาแทงเขา เอาขวางหน้าไว้เอาเวียงเอาไม่ลงกรรมการจับไว้แยกมา โอ้เนเนลลี่เดินไล่แล้วตอนนี้ เนลล่าเตะ แล้วก็วนลงไปโอ้ตอนนี้ถอยใหญ่เลยนะเรด้าโดนหมัดโดนเข่านี่ถอยเลยนะครับไม่แลกด้วยแล้วเอาเรด้า เอาโดนกดคอลงไปล้มลงไปกรรมการแยกมา เนลลี่บุกไปยังเดิมหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้โดนหมัดหน้าหงายไปแล้วเรด้าวนแล้วตอนนี้ไม่แลกด้วยแล้ว เนลลี่บุกใหญ่เลยเนลลี่มันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าฟันศอกโอ้ฟันศอกมันสองข้างหน้า กดกดมาแทงเขายัดเข้าไปกดคอลงกดคอลงโอ้แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา อ้าวเนลลี่ทีมงานบอกให้ลุยเลยนะครับเนลลี่มันสองเข้าไป เรด้าตั้งหลักรอสวนที่มุมเอาหมุนเบี่ยงออกมาได้แล้ว ถอยวนวนออกไปเลยตอนนี้ไม่แลกด้วยแล้วเรด้าเรด้าเตะมานี่มาสองข้างหน้ามาสองข้างหน้ามาสองข้างหน้าไปแทงเขายัดเข้าไป เอาแทงเขายัดเข้าไปโอ้แทงเขายัดเข้าไปโอ้เขาเต็มเต็มเข่าเข้าไปยืนยืนทื่อไปเลยเรด้าเอากรรมการแยกมา โอ้ทีมงานข้างล่างบอกว่าเดินลุยเดินลุยนะครับอ๋อเนลลี่ลุยหนักแล้วตอนนี้ เนลลี่ยึกอยู่เรด้าเตะเอาเนลลี่มันสองเข้าลำตัว เรด้าก็วนออกไปเอาเตะสวนมาเหมือนกันแต่วิ่งถอยไปแล้วตอนนี้โอ้ไล่กันใหญ่แล้ว ถอยวนเลยนะครับตอนนี้อ้าว เนี่ยเรียกว่าไม่ต้องถอยมาแลกกันนะเอา หมัดใส่กันอยู่ เนลลี่ยังสวนอยู่เตะเบือดโดนเตะขึ้นเลยเอาตอนนี้วิ่งหนีแล้วครับแต่โอ้โดนเตะวิ่งไปโดนโดนเตะอยู่ครับอ้าวถอยแล้ว เรด้าเหมือนกับจะไม่เอาแล้วครับวิ่งถอยแล้วครับตอนนี้ไม่ใช่ถอยแล้ววิ่งหนีแล้วนะครับตอนนี้โอ้ไล่ต่อยกันยังกับมวยงานวัดแล้วก็ตอนนี้ วิ่งหนีแล้วโอ้กรรมการก็ไม่ว่าอะไรนะครับเอามันสองข้างหน้า โอ้เดด้านี่ไม่เอาแล้วตอนนี้วิ่งหนีแล้วโดนหมัดโดนยังเข้าไปเลย กรรมการแยกมากรรมการแยกมาโอ้ยกสุดท้ายมามันยกสุดท้ายนะครับ เรด้านี่ ถอยอย่างเดียวมันถอยไม่พอต้องวิ่งหนีเอาเลนนี่ศอกมันสองข้างหน้า อ้าวเรด้านี่วิ่งวนไปแล้วนะครับตอนนี้วิ่งหนีอย่างเดียวแล้วไม่เอาแล้วนะครับโอ้ไล่เตะเลยนะครับตอนนี้ โอ้เนลลี่นี่ไล่เรด้าก็วิ่งถอยเอาโดนหมัดเหมือนกันเอาหมดยกนะครับ โอ้ยกสุดท้ายไล่ต่อยเอาเลยนะครับเรด้านี่ไม่เอาโดนเข่าโดนหมัดเนี่ย ไม่สู้เลยครับ มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับ การชูมือนะครับระหว่าง ออสเตรเลียกับโมร็อกโกนะครับ เนลลี่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยกับ โอ้ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยก็เป็นว่า เนลลี่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ โอ้ชนะคะแนนอย่างดุเดือดแล้วนะครับ เรด้ายกสี่ยกห้านี่ไม่เอาถอยอย่างเดียวเรด้า กรรมการก็มาชูมือให้ เนลลี่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างดุเดือดเลยนะครับ โอ้ทีมงานก็มาดีใจด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจเรด้า เพชรสยามมวยไทยด้วยนะครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ โอ้ทีมงานก็มาชูมือดีใจ ร่วมกันนะครับมาดูภาพเด็ดๆอีกครั้งนึงนะครับโดนยังไง หมัดเข้าหน้าเลย ช็อตเด็ดๆนะครับ เนลลี่เดินเข้าไปเนลลี่เรด้าเตะสวนมาโดนหมัดข้างหน้าโอ้เริ่มโดนหมัดเริ่มถอยเลยนะครับ ออกอาการไม่ดีเลยครับเรด้าโดนเตะ จับขาได้ไม่มีอะไร เนลลี่นี่ไล่บุกไล่เตะเลยครับโอ้เตะเข้าไปเตะเข้าไป เรด้านี่ เตะสวนมาโดนตัดล่างหงายหลังลงไปโอ้ช็อตเด็ดๆให้เห็นกันชัดๆนะครับว่า สมควรจะชนะไหมโอ้เตะแล้วก็เสียหลักล้มลงไปเรด้าเตะเองเสียหลักเองนี่โดนหมัดชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดโอ้ป้อแป้ป้อแป้ไปเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ